เส้นทางชีวิต ในตรอกซอกซอยของเมืองใหญ่ที่แสงไฟสลัวจากเสาไฟเก่าๆพอจะพาให้เห็นทางเดินขรุขระได้บ้างยามค่ำคืน มีแผงเล็กๆตั้งอยู่ใต้ร่มผ้าพลาสติกเก่าๆข้างตึกแถว จุดนั้นคือโลกใบเล็กของสายใจหญิงสาวผู้ขยันขันแข็ง สายใจไม่ได้เริ่มจากศูนย์เธอเริ่มจากติดลบ ไม่มีทุนไม่มีร้านไม่มีญาติให้พึ่งพาแต่มีหนึ่งสมุดบัญชีผ่อนของหนึ่งรถเข็นและหนึ่งความเชื่อว่าถ้าเราขยันและไม่โกงใครเราจะอยู่ได้ เสียงเข็นรถดังกึกกักไปตามซอยสายใจพึมพำขณะเรียงของ สบู่15 บาทถ้าผ่อนอาทิตย์ละ5ก็ขอบวกอีก5เป็น20ยังถูกกว่าซื้อตลาดนัดแต่ลูกค้าได้ใช้ก่อนแฟร์ดี ใช่แล้วสายใจขายของเงินผ่อนแต่ไม่ได้ใจดีแบบไม่คิดดอกเบี้ย แต่เธอคิดบวกเพิ่มในราคาสินค้าอย่างมีชั้นเชิง ไม่ใช่เพื่อเอาเปรียบแต่เพื่อให้เธอยังอยู่รอดได้และลูกค้าก็ยังซื้อของได้โดยไม่ลำบากใจ ที่หน้าบ้านไม้หลังหนึ่ง ป้าเหมาตะโกนจากหน้าบ้าน ใจใจวันนี้มีปลากระป๋องไหมลูกเอา3กระป๋องผ่อนได้เหมือนเดิมนะ สายใจหัวเราะเบาๆได้จ้ะป้ากระป๋องละ28ผ่อนสัปดาห์ละ25จ่าย4อาทิตย์นะคะ ป้าเหมายิ้มแฉ่งโอเคโอเคเดี๋ยวนี้ลูกค้าเยอะขึ้นนะเรา สายใจยิ้ม ก็ต้องพูดให้คนอยากซื้อละป้าไม่งั้นขายไม่ได้หรอกหนูขายของไม่ได้แจกของ ในตรอกเล็กๆแห่งนี้สายใจกลายเป็นขวัญใจของชาวบ้านด้วยคารมคมคายความจริงใจและระบบผ่อนที่ต้องเอากำไรบ้างแต่เธอก็เข้าใจชีวิตคนจน ทุกบ้านในซอยต่างก็มีบัญชีผ่อนสายใจ ไม่ใช่แค่สินค้าที่เธอขายแต่เธอขายความไว้ใจไปด้วยทุกครั้ง หน้าบ้านอีกหลังหนึ่งเด็กสาวมัธยมออกมารับของ พี่ใจแม่ให้มาเอาแป้งเด็ก1กระป๋องพี่ขายเท่าไหร่ ถ้าซื้อสด35แต่ถ้าผ่อนสัปดาห์ละ10จ่าย4รอบก็40นะจ๊ะ เด็กสาวยิ้มแหย่แพงกว่านิดหน่อยแต่แม่บอกว่าค่อยๆจ่ายยังไงก็คุ้มกว่าไม่ได้ใช้ สายใจหัวเราะเบาๆแม่เราฉลาดแล้วละคิดเหมือนพี่เลยวันเวลาผ่านไปจากแค่รถเข็นเล็กๆก็เริ่มขยับขยายติดตะกร้าเพิ่มขายมากขึ้นมีแผ่นโปรโมชั่นเงินผ่อนทำเองติดไว้หน้ารถ สายใจบ่นกับตัวเองเบาๆ บางทีเราก็เหมือนธนาคารเคลื่อนที่นะ แต่ต่างตรงที่เรายิ้มให้ลูกค้าด้วยใจจริง ไม่ใช่แค่คิดดอกเบี้ย เสียงลุงจุกเดินเข้ามาทัก ใจใจ มีรองเท้าแตะไหม เบอร์ 42 ผ่อนได้สักเดือนหนึ่งไหวไหม สายใจยิ้มเจ้าเล่ห์มีค่ะลุง คู่ละ 99 ผ่อนสัปดาห์ละ 30 บาท 4 ครั้ง พอดีมีรุ่นใส่นิ่มเหมือนเหยียบบนหมอนเลย ลุงจุกหัวเราะ พูดเก่งแบบนี้ เดี๋ยวได้เปิดบริษัทแล้วละมั้ง สายใจยักคิ้ว ถ้ารวยเมื่อไหร่ ลุงเป็นลูกค้ารายแรกนะคะ ได้ลด2 บาททุกชิ้นเลย ในตรอกที่ดูเหมือนธรรมดาแห่งนี้กลับมีแผงขายเล็กๆที่ซ่อนพลังบางอย่างไว้ ไม่ใช่แค่สินค้าราคาถูก แต่คือโอกาส ไม่ใช่แค่กำไร แต่คือความเข้าใจคน สายใจไม่ได้ร่ำรวยในพริบตา แต่เธอกำลังมั่งคั่งด้วยศรัทธา ที่ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปทุกค่ำคืน เธอไม่ใช่แม่ค้าใจดีแบบโลกสวย แม้เธอจะเอากำไร แต่เธอคือแม่ค้าใจจริงที่รู้จักการอยู่ได้ โดยไม่ลืมให้คนอื่นอยู่ได้ด้วย หลังจากหลายปีของการเข็นรถขายของเงินผ่อนตามตรอกซอกซอยของเมืองใหญ่ สายใจสะสมทุนจากหยาดเหงื่อ และการคิดคำนวณที่เฉียบแหลม เธอเริ่มเข้าสู่เส้นทางใหม่ การปล่อยเงินกู้ ต่างจากวันแรกที่หัวใจเธอเต็มไปด้วยน้ำใจ วันนี้หัวใจของสายใจเริ่มจะหนักไปด้วยตัวเลข สายใจนั่งจดบัญชีอยู่ในห้องแอร์ แม่ทองจ่ายมาแค่ดอกอีกแล้ว ติดต้น 3,000 เป็นเดือน คิดเพิ่มอีกหน่อยก็แล้วกัน แผงขายของเล็กๆ กลายเป็นร้านค้าที่มีพนักงานขายช่วย ส่วนตัวเธอเองก็กลายเป็นเจ้าหนี้ที่มีลูกหนี้ทั่วชุมชน แม้จะรู้แก่ใจว่าอัตราดอกเบี้ยที่เธอคิดนั้นสูงลิ่ว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงธนาคารหรือแหล่งเงินกู้ถูกกฎหมายได้เลย พวกเขาจำเป็นต้องยืม และสายใจคือโอกาสเดียวที่พวกเขามองเห็น เงินทองไหลมาเทมา สายใจซื้อรถป้ายแดง ปลูกบ้านใหม่ให้แม่ที่ต่างจังหวัด ซื้อทองให้ตัวเอง ชีวิตที่เคยลุยฝนขายสบู่ กลับกลายเป็นคนที่นั่งในร้านกาแฟแอร์เย็นๆ คอยจดโทรศัพท์ตอบลูกหนี้ แล้วมานะก็เข้ามา ชายหนุ่มผิวเข้มรูปร่างสันทัด ใบหน้าคมคายดังพระเอกละครพื้นบ้าน เดินเข้ามาในร้านเล็กๆของสายใจ พี่สายใจครับ ถ้ายังไม่มีคนช่วยส่งของ ผมช่วยได้นะครับ ผมหาเงินเลี้ยงแม่กับน้องอยู่ สายใจมองสบตา พูดจาดีๆมีความรับผิดชอบ ไว้ใจได้แน่เหรอ ถ้าไม่ไว้ใจผมจะทำให้พี่ไว้ใจได้ครับ จากคนแปลกหน้ามานะกลายเป็นคนสนิทจากผู้ช่วยส่งของกลายเป็นคนรู้ใจจากเวลาที่รู้จักกันกลายเป็นความผูกพัน วันหนึ่งขณะที่มานะนั่งกินข้าวกับสายใจ ใจรู้ไหมผมไม่ได้ชอบพี่เพราะพี่รวยนะผมชอบที่พี่ไม่ยอมแพ้ชีวิต สายใจยิ้ม แล้วถ้าฉันเหนื่อยฉันแพ้ขึ้นมาล่ะ ก็ให้ผมสู้แทนพี่ไงเราเป็นทีมเดียวกันแล้วนะ ไม่นานทั้งสองตัดสินใจแต่งงานสายใจมีลูกชายกับมานะถึง2 คนเด็กน้อย2 คนที่ทำให้ชีวิตของเธอมีคำว่าแม่เพิ่มเข้ามา ชีวิตที่เคยวนเวียนอยู่กับเงินกับดอกเบี้ยเริ่มมีมิติใหม่เสียงหัวเราะของลูกการกอดจากมานะและมือเล็กๆที่จับมือเธอยามเดินเล่นในสวนมันเปลี่ยนใจหญิงคนหนึ่งที่เคยคิดแต่เรื่องผลกำไรให้รู้ว่าความสุขที่แท้ก็ไม่ใช่ตัวเลขในสมุดบัญชี แม้สายใจจะมีความสุขแต่งานคือเงินและเงินจะได้มาต้องทำงานดังนั้นสายใจจึงยังปล่อยเงินกู้อยู่ยังเป็นแม่ค้ายังคิดหากำไรยังเดินหน้าธุรกิจต่อไป หลังจากแต่งงานกันมาหลายปีมานะยังคงเป็นสามีที่ดีไม่เปลี่ยนเขาไม่เพียงแต่ช่วยสายใจดูแลลูกแต่ยังขับรถพาเธอไปตามบ้านต่างๆเพื่อเก็บเงินกู้แม้จะไม่เคยชอบหน้าที่นี้นัก ใจทุกครั้งที่เห็นเขาขายของในบ้านเพื่อจ่ายดอกผมก็ใจหายนะ สายใจพูดนิ่งๆแต่เขาก็ยังยืมเพราะไม่มีทางอื่นถ้าเราไม่ให้ก็ไปหาคนอื่นที่โหดกว่านี้นะ มานะพูดน้อยลงแต่แววตาของเขากลับเศร้าลงทุกครั้งที่เห็นเด็กๆในบ้านลูกหนี้วิ่งออกมาส่งดอกเบี้ยให้สายใจความรู้สึกที่ขาดใจเริ่มก่อตัวเงียบๆใต้ความสงบของครอบครัว จนวันหนึ่งเมื่อลูกชายทั้งสองเริ่มเข้าโรงเรียนมานะจึงเอ่ยปากขอมีเวลาอยู่บ้านเพื่อดูแลลูกให้มากขึ้นเพราะไม่อยากให้เด็กๆเติบโตท่ามกลางเพียงตัวเลขในสมุดบัญชี ผมอยากให้ลูกโตมาแบบไม่กลัวเสียงกดกิ่งหน้าบ้าน สายใจพยักหน้าอย่างเข้าใจแม้จะรู้ว่าความเหนื่อยจะตกมาอยู่ที่เธอเพียงลำพังแต่ก็เห็นด้วยกับความตั้งใจของมานะ จากนั้นเป็นต้นมา สายใจเริ่มออกเดินทางคนเดียวรับภาระทั้งการจัดการบัญชีรับของจากโกดังและที่สำคัญเก็บดอกเบี้ย แล้วชาคริตก็ปรากฏตัวขึ้น ที่คลับบาร์หรูย่านใจกลางเมืองซึ่งสายใจแวะไปบ่อยครั้งเพื่อพบลูกค้ารายใหญ่เธอได้พบกับชายหนุ่มเจ้าเสน่ห์แต่งตัวภูมิฐานเขาเดินเข้ามาหาสายใจด้วยรอยยิ้มมั่นใจชาคริตยกแก้วไวน์แล้วยิ้ม ผู้หญิงเก่งอย่างคุณน่าสนใจนะครับไม่บ่อยนักที่จะได้เห็นเจ้าหนี้เดินมาคนเดียวในที่แบบนี้ สายใจหัวเราะ ถ้ารอให้ลูกหนี้มาจ่ายเองคงไม่ได้เงินสักบาทนะคะ เขามานั่งคุยกับเธอทุกครั้งที่เจอ ถามไถ่แสดงความห่วงใย และที่สำคัญรับฟังทุกอย่างที่เธอพูด สายใจกำลังนั่งฟังชาคริตพูดเรื่องโลกธุรกิจที่เธอไม่เคยได้ยินจากใคร บางทีคุณอาจจะคู่ควรกับอะไรที่ใหญ่กว่านี้นะสายใจ ไม่ใช่แค่เดินตระเวนเก็บเศษเงินไปวันๆ สายใจยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ขณะเดียวกัน สมองก็คิดถึงภาระและปัญหาที่รุมเร้าอยู่ที่บ้าน หัวใจของเธอเริ่มเอนเอียงไปหาความอบอุ่นที่ปลอมแปลง ปัญหาธุรกิจของสายใจเริ่มรุมเร้า ลูกหนี้หลายรายเริ่มเบี้ยวหนี้ บัญชีที่เคยเป็นสีเขียวเริ่มเปลี่ยนเป็นแดง โทรศัพท์เงียบลง คนที่เคยวิ่งมาหากลับหลบหน้า ทุกอย่างเริ่มบีบให้สายใจหาที่ยึดเหนี่ยวใจ และชาคริตก็อยู่ตรงนั้น พร้อมรับทุกอารมณ์ของเธอ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดำเนินไปอย่างรวดเร็วและเกินเลย ในขณะที่ที่บ้าน มานะยังนั่งช่วยลูกทำการบ้าน เธอกลับมานั่งในห้องหรูบนชั้นสูงสุดของคอนโดชาคริต ยิ้มให้กับความรู้สึกที่เธอเองก็รู้ว่าผิด แต่ยากจะต้านทาน คืนหนึ่ง สายใจกลับบ้านช้ากว่าปกติ มานะนั่งเงียบอยู่ในครัว ไฟห้องยังเปิด ลูกๆหลับแล้ว มานะพูดเบาๆขณะเธอถอดรองเท้า ผมเห็นชื่อเขาในบิลโรงแรมบนโต๊ะคุณ สายใจชะงัก มือสั่นเล็กน้อย เสียงนาฬิกาบนผนังดังชัดเจนกว่าที่เคย ฉันแค่เหนื่อย มานะพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะลุกเดินไป มานะเดินไปหาลูกพลางลูบหัวที่กำลังหลับ ไม่เป็นไรนะลูก พ่อจะยังอยู่ตรงนี้เสมอ ความรักที่มั่นคงเหมือนเสาหลักกำลังถูกกระแสความเหงาและความโลภสั่นคลอน แต่บ้านยังอยู่ คำว่าแม่กับพ่อยังมีความหมาย เพียงแต่จะรักษาไว้ได้หรือไม่ ในที่สุด สายใจก็ตัดสินใจครั้งสำคัญที่ทำให้ชีวิตของทุกคนเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอทิ้งมานะและลูกชายทั้งสองคนไปกับชาคริต การจากไปของเธอเป็นไปอย่างเงียบๆ ไม่มีคำร่ำลา ไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน มีเพียงความว่างเปล่าที่ทิ้งไว้เบื้องหลัง เมื่อมานะรู้ข่าวว่าสายใจทิ้งเขาไปกับชาคริต โลกทั้งใบของเขาก็ดูเหมือนจะพังทลายลง ความเสียใจถาโถมเข้ามาจนเขารู้สึกชาไปทั้งตัว มานะนั่งนิ่งอยู่หลายวัน ไม่กินไม่นอน มองไปทางไหนก็เห็นแต่ภาพของสายใจ ภาพความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาไม่ยอมหยุดหย่อน เขาไม่เข้าใจว่าทำไมสายใจถึงทำกับเขาได้ถึงเพียงนี้ หัวใจของเขาเจ็บปวดรวดร้าวราวกับถูกมีดกรีด แต่แล้วเมื่อดวงตาของมานะเหลือบไปเห็นลูกชายทั้งสองที่กำลังวิ่งเล่นกันอยู่อย่างไร้เดียงสา รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของพวกเขาก็ฉุดรั้งมานะกลับมาจากวงแห่งความทุกข์ ความรู้สึกของความเป็นพ่อที่ไม่เคยเลือนหายไปไหนกลับเข้ามาแทนที่ มานะมองลูกชายทั้งสองด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรัก เขารู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะจมอยู่กับความเสียใจ เขาต้องเข้มแข็งต้องสู้เพื่อลูก มานะลุกขึ้นยืนช้าๆ ปาดน้ำตาที่ไหลอาบแก้มออก เขากัดฟันตั้งมั่นว่าจะไม่ยอมแพ้ เขาจะไม่ปล่อยให้ความเสียใจมาบั่นทอนชีวิตของเขาและลูก มานะกอดลูกชายทั้งสองคนแน่น แล้วบอกกับตัวเองว่า เราต้องสู้เพื่อลูก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มานะก็เริ่มมีชีวิตใหม่ เขาทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่ ทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานอย่างหนัก เพื่อให้ลูกทั้งสองมีชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้จะยังคงมีร่องรอยของความเจ็บปวดหลงเหลืออยู่ แต่สายตาของมานะก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความหวัง เขารู้ว่าหนทางข้างหน้าอาจไม่ง่าย แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งเพื่อลูกอันเป็นที่รักของเขา แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างไม้เก่าๆในบ้านหลังเล็กที่ยังคงตั้งอยู่ แม้จะผุพังไปตามกาลเวลา ชายคนหนึ่งกำลังผูกเชือกรองเท้าให้ลูกชายคนเล็ก ขณะที่คนโตยืนเตรียมกระเป๋านักเรียนด้วยใบหน้ายังงัวเงีย พ่อ วันนี้เราจะกินอะไรตอนเย็นเหรอครับ เด็กน้อยถามเสียงเบาขณะมองกล่องข้าวที่วางเรียงกันบนโต๊ะเก่าๆ กินข้าวเหมือนเดิมลูก แต่พรุ่งนี้อาจมีไข่เจียวเพิ่ม ถ้างานพ่อได้เยอะนะ มานะตอบด้วยรอยยิ้ม แม้ในใจกำลังคิดถึงบิลค่าไฟที่กำลังจะถึงกำหนด หลังจากสายใจหนีไป พร้อมกับชาคริตทิ้งหนี้สินและจดหมายที่เขียนไว้สั้นๆว่า ขอโทษนะ ฉันขอเลือกชีวิตที่ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป ประโยคนั้นยังคงดังก้องในใจมานะ มานะไม่เลือกงาน เขาทำตั้งแต่ยกของในตลาด รับจ้างขนของไปจนถึงล้างจานตามร้านอาหาร ไม่มีเวลาบ่น ไม่มีเวลาร้องไห้ เพราะทุกครั้งที่เขาหันไปมองลูก หัวใจก็เหมือนถูกชาร์จไฟขึ้นมาอีกครั้ง วันเวลาผ่านไป ลูกชายคนโตเริ่มเข้าม.ปลาย คนเล็กเริ่มรู้จักช่วยงานบ้าน มานะเริ่มเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง เขานำไปเช่าล็อกขายของ เริ่มจากการขายผลไม้ จากลูกละ10 จนกลายเป็นตะกร้าใหญ่ส่งร้านค้า เขาไม่เคยโกงตาชั่ง ไม่เบี้ยวหนี้ ไม่พูดจาเสียดสีคู่แข่งจนผู้คนเริ่มรู้จักเขาว่าลุงมานะคนซื่อ วันหนึ่ง ลูกชายคนเล็กกลับจากโรงเรียนพร้อมรางวัลประกวดเรียงความหัวข้อ ฮีโร่ในดวงใจ พ่อครับ หนูเขียนถึงพ่อ พ่อฟังนะ ฮีโร่ของผมไม่ได้มีผ้าคลุม ไม่ได้ขี่ม้า ไม่ได้มีปีกบินได้ แต่เขามีมือลอกเปลือกผลไม้จนเป็นแผล เขามีรองเท้าเก่าคู่เดิมที่ใช้เดินหางาน เขามีรอยยิ้ม แม้เขาจะเหนื่อยแทบยืนไม่ไหว ฮีโร่ของผมคือพ่อ มานะกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เขากอดลูกแน่น รู้ทันทีว่าความเหนื่อยที่ผ่านมาทั้งหมดไม่สูญเปล่า ผ่านไปอีก10 ปี ร้านผลไม้ขยายเป็นร้านค้าส่ง มานะกลายเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆ แต่มั่นคง มีคนงานหลายชีวิตที่พึ่งพาเขา ลูกชายทั้งสองเรียนจบปริญญา คนหนึ่งเป็นครู อีกคนเป็นวิศวกร เขานั่งฟังลูกคุยกันบนโต๊ะอาหารพร้อมรอยยิ้มที่ไม่เคยมีในวันเก่า และในค่ำคืนหนึ่ง เมื่อทุกคนเข้านอน มานะเปิดลิ้นชักเก็บของเก่า หยิบสมุดบัญชีเล่มแรกที่เขาเคยเก็บไว้ หน้าสุดท้ายเขียนด้วยลายมือที่สั่นนิดๆ เริ่มใหม่อีกครั้งด้วยมือเปล่าและหัวใจของพ่อ เขายิ้มปิดสมุดลง แล้วลุกไปปิดไฟทั้งบ้าน เพราะต่อให้โลกจะพรากคนรักไป แต่ความรักของพ่อไม่มีวันหายไปไหน มันเปลี่ยนเป็นพลังงานที่แข็งแกร่งกว่าอดีตใดๆ และทำให้พ่อธรรมดาคนหนึ่งกลายเป็นฮีโร่ที่แท้จริงของโลก
โปรดได้รับคำขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับทุกๆการรับชมนะคะ